สวัสดีค่ะ บริษัท JAA ไฮโดรลิค จำกัดนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ เป็นเครื่องเจียจานเบรกรุ่น C9335A ใช้สำหรับเจียจานเบรกสามารถเจียได้ทั้งดำและดิสค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาคุยกับพี่ช่างนะคะ เพื่อสาธิตการใช้งานและวิธีการรักษานะคะ เราไปพบกับพี่ช่างเลยค่ะ
มาทีนี้เรามาทำความรู้จักตัวเครื่องก่อนตัวเครื่องที่ลูกค้าซื้อไปครับก็คือจะได้หมดนี่เลยครับเป็นพวกชุดอะแดปเตอร์แล้วแต่เบ้า disc เบ้า drum นะครับแล้วแต่ว่าจะเป็นไซส์ของ drum หรือ disc แต่ละรุ่น
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นของชุดเจีย drum ชุดเจีย drum นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ลูกยาง กันสะท้านในกรณีที่ว่า บางท่านลูกค้าบางท่านเนี่ยคือกิน ใบมีดเยอะเกินไปก็เกิดการสะท้านหรือไม่ก็กรณีที่ว่าลูกค้าบางคน จานเริ่มจะสึกเยอะแล้วเริ่มบางเยอะแล้วก็ อาศัยว่าเจียจานมาก่อนเกิดการสะท้านก็คือจะใช้ยางตัวนี้รัดครับตัวนี้ให้มา2ไซส์ครับ คือ
ค่ะ
ตัวเล็กนี่จะเป็นของ disc ส่วนตัวใหญ่นี่จะเป็นของ drum หรือในกรณีที่ว่าเราเจีย
ค่ะ
drum แล้วเกิดการสะท้านมากๆก็ ใช้2เส้นมัดรวมได้เลยครับ
อืม
แต่ตัวนี้ก็จะเป็นพวกลังเครื่องมือเขา
อันนี้ให้ไปด้วยนะคะ
ใช่ครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ สวิตช์ตัวนี้ เราเปิดใช้งานปกติใช่ไหมครับ แบบนี้ครับ คือจะติดปกติ เราปิดดับเครื่องปั๊บเนี่ย แต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดเดี๋ยวลืมกดอย่างเดียวแล้วลืมเอ๊ะ ทำไมกดไม่ติดอย่าลืมหมุนตามลูกศรนะครับเพื่อให้มันเด้งออกมาครับ ครับเด้งออกมาแล้วนี่ครับปิด เด้งมาครับเนี่ยกดได้ครับ ประมาณนี้แล้วส่วนตัวนี้จะเป็น เขาเรียกเป็นคันโยก auto ในกรณีที่ว่าเราตั้งใบมีดแล้วอะไรแล้วพร้อมที่จะใช้งานจริงก็ พอเราเปิดสวิตช์เครื่องแล้วก็มาสับเป็น auto เดี๋ยวตัวนี้ผมสาธิตดูอีกทีนึง
ค่ะ
แล้วก็ส่วนตัวนี้ข้างเครื่องนี้ก็จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวสำคัญเลยครับนี่ตัวนี้ ในกรณี ที่ว่าลูกค้าเจียจานอยู่อ้าวแล้วมีลูกค้ามาหน้าร้าน ลืมไปว่าเราเจียจานทิ้งไว้ไม่ต้องห่วงตัวนี้ ถ้าเครื่องไหลมาโดนสวิตช์เซนเซอร์นี้ปั๊บระบบเครื่องจะดับเองครับเนี่ยนี่ครับประมาณนี้
ค่ะ
ทีนี้มาเดี๋ยวผมจะลองมาสาธิตการเจียจานให้ดูวันนี้เราเอาเตรียมจานมาสำรองลองเจียให้ดูนะครับ แต่จานตัวนี้ต้องไม่เกิน350มิลนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเกินแล้วมันจะระบบมันทำงานไม่สุดพอมันใหญ่เกินไประบบไปสุดก่อนประมาณใบมีดอาจจะเขาเรียกอะไรแบบมันจะเหลืออยู่ประมาณนี้ครับอาจจะเหลืออยู่อ้าวมัน ที่ถ้ามันเกิดมันเกิน350ประมาณว่าถ้าระบบมันสุดแล้วไงครับแต่ว่าจานเนื้อจานเรายังเหลืออยู่แนะนำคืออย่าให้เกิน350มิล
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
ทีนี้เราต่อไปเราจะมาดู อะแดปเตอร์แล้วก็หาอะแดปเตอร์ที่ว่าที่เข้ากับตัวนี้ของเราได้อะไรประมาณนี้
ดีค่ะ
เราก็เลือกดู มีหลายไซส์อาจจะเป็นไซส์นี้ โอเค ส่วนนี้เขาจะเป็นปลอกล็อกให้ทีนึงคือมันเข้าไปในชุดหมดแล้วก็ผมลืมบอกไปอีกกรณีนึงก็คือ สมมติว่า หลังจานตัวเนี้ย มันเล็กใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันเล็กเราก็ใช้เป็นตัวเล็ก คือตัวนี้
อืม
ถ้าหลังจานมันใหญ่ ตัวนี้ก็ใช้ตัวใหญ่
ใช้ตัวใหญ่ได้เลย
เพราะตัวนี้เราสามารถแบบถอดได้
ค่ะ
แต่แน่นๆนิดนึง แต่เราก็หาอะไรงัดๆหน่อยครับ
ค่ะ
ใช้ได้ครับต่อไปผมจะทำให้ดูตัวนี้ครับ ใส่อะแดปเตอร์ใส่เข้าไป นี่มาลอง
ใส่ตัวนี้เข้าไป
หรือกรณีที่ว่ามันลองแล้วยังเหลือก็คือเอาพวกอะแดปเตอร์เนี่ยครับมาลอง
แรปเตอร์ที่เราให้ไปเนี่ยนะคะ
เพื่อ ใช่ครับ เพื่อให้แบบให้เราไขน็อตได้เพื่อเราไขน็อตล็อกของเขาได้
แล้วก็ล็อกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือการทำงานคล้ายๆแบบเครื่องกลึงครับถ้าลูกค้าท่านใดที่ว่า เคยมีพื้นฐานช่างกลึงแล้วทีนี้ก็จะเขาเรียกว่าจะใช้งานง่ายเลยครับตอนนี้ใจนี่ คือการแล้วก็พอมันเราใบมีดล็อกอยู่แล้วก็กดครั้งนึงครับ แล้วหมุนแต่งข้างหลังตัวนี้ เรียกตัวเร่งใบมีดหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่ว่า เขาเรียกว่าหน้าจานยึดตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าหน้าในครับหน้านอกเนี่ยมันไม่เท่ากัน เราไม่จำเป็นว่าต้องเอาตัวเนี้ยต้องตรงเป๊ะเราสามารถปรับได้ครับปรับให้เข้ากับหน้าจานของเราได้ครับ ไม่จำเป็นว่า
อ๋อ
มันจะว่าต้องเปรียบต้องกินหน้าตรงมันอย่างเดียว
ค่ะเราสามารถขายปรับได้เลย
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้ก็พอเราได้ที่เราก็เปิดแล้วครับเปิดเครื่อง
ค่ะ
ทีนี้เราก็ประมาณว่าเราก็ กินไปก่อนสักหน้าหนึ่งไอ้สักหน่อยหนึ่งก็ได้ครับ
บริษัทของเราจำหน่ายเครื่องมือสำหรับเปิดอู่ซ่อมรถยนต์จักรยานยนต์ร้านปะยางทุกชนิดหากลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าสามารถเลือกซื้อเลือกชมได้ที่ www.jas999.com นะคะหรือทักข้อความทางเพจนะคะจะมีพี่ๆเซลล์พร้อมให้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ
พอเราได้ที่แล้วไหมครับแล้วก็มาสับที่ผมบอกตั้งแต่ตัวนี้ครับสับเป็นเกียร์ออโต้ตัวนี้จะเป็นออโต้
อืมค่ะ
เนี่ยสับลงมาครับ
อืม
แล้วเครื่องก็จะค่อยๆไหลออกมา
อืม
การเจียร์ก็คือสักเจียร์สัก 2-3 รอบก็ได้ครับกำลังดีบางคนแบบว่าใจร้อนอยากได้รอบเดียวก็มันจะทำให้ใบมีดสึกเร็วแล้วก็จะให้เนื้อจานเนี้ยอาจเป็นเส้นสถานสถานแล้วก็ทีนี้มันจะแก้ยาก
อ๋อ ค่ะ
คือเราใจเย็นนึงเปิดสัก 2-3 รอบดีกว่าครับ
ค่ะ
นอกจากกรณีที่ว่าจานที่ว่าไปเจอเคสหนักๆมาแบบเบรกกระทันหันเบรกแล้วเจอน้ำก็จะเป็นรอยคดอะไรนั้นอันนั้นก็จะเขาเรียกว่าจะใช้หลายรอบนิดนึง
อืม
ของจะค่อยๆไหลมาแบบนี้ครับ
นะคะ อันนี้มันไฟมันต้องเอาไว้คือของตรงนี้ใช่ไหมคะช่าง
ใช่ครับเอาไว้ส่องตามเนื้องานเนี่ยเราบางทีแบบเราไม่เห็นในกรณีว่าลูกค้าบางคนเอาไว้แบบในหลังร้านหรือกลางร้านเป็นจุดแบบแสงอาจจะเข้าไม่ถึงมากก็ใช้ไฟนี้เปิดดูนะดูไอ้เนื้องานเราได้ครับ
มีไฟให้ด้วยนะคะ
สมมติว่าเนี่ยมดเราเจียมาใกล้ๆสุดเนี่ยมันจะมีเล็บเป็นเสียงสะท้านปั๊บเราใช้ยางนี้รัดได้ครับอีกกรณีนั่นก็จะเป็นพวกเนื้อจานเริ่มบางเกินไปกับอีกกรณีคือว่าลูกค้าอาจจะเขาเรียกจิกใบมีดกินเยอะเกินไปก็มีส่วนครับผลที่ผมบอกแนะนำไปทางต้นว่าขอแนะนำเป็นสัก 2-3 รอบดีกว่าการเจียคือเอาง่ายคือช้าแต่ชัวร์ครับแล้วก็มันช่วยถนอมใบมีดด้วยให้อยู่กับเรานานแต่ถ้าลูกค้าบางคนใจร้อนผมบอกไปก็คือว่าบางคนแบบกินเยอะอยากได้ครั้งเดียวขี้เกียจรอมันก็จะมีผลเสียตามหลังมันคือใบมีดสึกเร็วแล้วก็ทำให้เนื้อจานสะท้านความสะท้านเนี่ยมันจะแก้ยากต่อให้เอายางนี่รัดแต่บางทีมันแก้หายากนะครับถ้ามันสะท้านเข้าเนื้อไปแล้ว
คือเจียไปเรื่อยๆใช่ไหมคะช่าง
ใช่ครับเจียจนออกมาประมาณเดี๋ยวเขาก็สุดตัวเองชุด limit เขามันจะตัดเองเลยเองครับเพราะจานเจียหนึ่งรอบใช้เวลาไม่นานครับ
ค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย
ทีนี้พอเราเสร็จแล้วครับแล้วก็เอาโต้ขึ้นนะครับ หมุนขึ้นออก
หนูรบกวนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นดัม
ค่ะต่อไปเป็นดำนะคะ เราจะให้พี่ช่างสาธิตให้ดูนะคะ
ถ้าเป็นดัมก็คือถ้ามุตรีเราจะเจียดัมครับชุดดิสนี่คือเราแบบประมาณเราเอาออกหมดเลยครับเพราะเราจะใส่อุปกรณ์ของดัม
ก็คือเราเอาออกเลยใช่ไหมคะช่าง
ใช่ครับ
อ๋อต้องยกออกเลย
ครับออกทั้งชุดไปเลยเพราะดัมตัวเนี้ยเขาจะมีอุปกรณ์ครอบมากันกระแทก
ค่ะ
แล้วประมาณเดี๋ยวกันพวกให้แกนเสียหายได้จะคดมาขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวงานยุ่งงานหยาบอะไรครับตอนนี้ถ้าเกิดมันพลาดคดขึ้นมาเขาเลยปิดมาให้ครับทางโรงงานถ้าเราเจียดัมแล้วก็ไขหกเหลี่ยมสองตัวนี้ออกครับ
อันนี้เราก็ต้องออกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือเขาครอบกันมาให้กันมากันเราไปกระแทกเพราะว่าแกนดัมอ่ะมันจะเล็กกว่าแกนดิสครับนี่ไหมครับ
นี่นะคะ
นี่ ตัวนี้เก็บไว้ ทีนี้เราก็จะมาเอาอุปกรณ์ดัมมาใส่นี่ครับเดี๋ยวเราใส่เตรียมการไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องเอา ชุดดิสมาใส่ก่อน มันฟิตเราก็ใช้เป็นพวกปากแบนเพราะว่าตัวนี้เขาจะมีบาทมีริมมาให้ครับในกรณีว่าดัมใช่ไหมน้ำใหญ่อ่ะแล้วก็ใช้ไอตัวใหญ่ตรงนี้แต่ตัวนี้มันจะมีนี่เขาจะมีอะแดปเตอร์เสริมมาให้เพราะว่าแกนดิสกันดัมมันไม่เท่ากัน
อืม ค่ะ นี่นะคะ
เพราะดัมวันนี้ผมเลยเลือกเป็นตัวของ D-Max ตัวธรรมดามาพยายามอย่าให้กระแทกแกนมากครับกระแทก แกนมากเดี๋ยวแกนมันจะมีปัญหาอย่างที่ผมบอกแกนคดแกนแกว่งครับมีผลเยอะเหมือนกันครับอะแดปเตอร์นี้ก็ เขาจะมีตัวนี้มาให้เหมือนกัน ก็เหมือนเดิมครับ เอาพวกอะแดปเตอร์เขานำมาใส่เพื่อให้เรา
ใส่เข้าไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับให้เราไขเกลียวได้
ก็จะคล้ายๆ
คล้ายๆกับที่เตียดิสใช่ครับ
ดิสใช่ไหมคะ
โอเคตึงแล้ว เนี่ยตรงนี้ต่อไปจะมายุ่งตรงนี้แหละครับ ตัวที่เราตั้งใบมีดอยู่เนี่ย
อันนี้เป็นการตั้งใบมีดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เหมือนครับตัวนี้เรามันเป็นต้องตั้งให้ตรงได้เหมือนกันอยู่ที่ว่าขนาดจานขนาดดัมนี่ครับ เหมือนกัน
คล้ายๆกัน
ใช่ครับเราสามารถบิดเอียงได้แล้วแต่ไซส์จานใช่ครับแล้วก็อีก
บิดเองได้หมดเลยค่ะ
เทคนิคนึงก็คือที่ผมจะตั้งให้ลูกค้าคือผมว่าถ้าปกติเราตั้งตรงแบบนี้ใช่ไหมครับผมจะ สำหรับผมนะผมจะเลือกบิด ใบหน้าใบนิดนึงให้แบบประมาณให้มันเอียงลงนิดนึงเพื่อหลบมุมโค้งของดับนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือสูตรของผมนะครับแล้วแต่บางคนก็อาจจะไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้แต่สำหรับก็ทำเอียงหน่อยก็ดีครับเพื่อให้หลบช่วงมุมโค้งกลัวจะไปโดนด้านล่างใบมีดครับ
ไม่ต้อง ค่ะ แล้วกด
เปิดเครื่องครับ
ปุ่ม ค่ะ เดี๋ยวหนูให้ดูใกล้ๆนะคะ ก็เป็นแบบนี้
พอเราได้ที่แล้วครับเหมือนเดิมครับสับออโต้เพราะตัวนี้มันจะถอยหลังออกอย่างเดียวครับ
อ๋อค่ะ อืม
จะประมาณนี้ครับ
ค่ะ คล้ายๆกัน
ใช่ครับ
แต่อันนี้รายละเอียดเยอะกว่า
ใช่ตัวนี้จะขั้นตอนการจะตั้งอะไรมันค่อนข้างใช้เวลานิดนึง
อันนี้เราก็รอจนกว่าจะหมดเลยใช่ไหมคะช่าง
ใช่เหมือนกันก็เหมือนกันเราค่อยๆเปิดไปทีละหน่อยหน่อยเหมือนกันครับบางทีก็2 ถึง 3 รอบเหมือนกันไปเจอที่บอกไปเจอพวกเคสหนักอะไรเงี้ยที่ว่า
ค่ะ
จานบางทีจานทุกใบอ่ะมันอาจจะไม่กลม 100% หรอกครับ แม้กระทั่งจานที่เราเบิกศูนย์จริงๆเบิกศูนย์รถยนต์มาเงี้ยบางทีมันก็ไม่กลม 100% นะเสียงนี้มานะครับเสียงที่ว่าที่ผมบอกทีแรกว่าเสียงเขาเรียกเสียงสะท้านนี่แหละเนี่ยเสียงสะท้านครับ
ค่ะ ก็คือเสียงแบบนี้เลย
ใช่ปืดปืดปืดคือเราเดี๋ยวเราใส่ยางรัด
ต้องใส่ยาง
ใช่ครับ เนี่ยที่เขาเรียกเสียงสะท้านแล้วครับนี่ครับเสียงแบบนี้แหละครับ
ค่ะ
บวกกับว่าเนื้อจานตัวนี้มันบางแล้วด้วยมันก็มีผลด้วยครับมีผลเยอะเลย แต่วันนี้มันเป็นจานว่าเอาไว้เทสไม่เป็นไรครับแต่ ถ้าการใช้งานจริงๆเขาไม่ได้ปล่อยบางขนาดนี้ครับ
ค่ะเสียงก็จะ
ใช่เสียงแบบนี้
สะท้านแบบนี้เลยนะคะ
ที่ผมบอกว่าเป็นเสียงสะท้านสะท้านนี้เลยแน่เลยครับเสียงนี้แบบเสียงนี้เลยครับ
อันนี้เดี๋ยวพอหมดเขาก็จะตัดเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับเหมือนกัน พอมาโดน limit ตรงนี้มันก็จะตัดเหมือนกันหรือว่าถ้าเกิดเรายืนดูแลอยู่แล้วก็ปิดสวิตช์เองก็ได้ครับ
โอเคอันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดเอง
ถ้าเราปล่อยเขาตัดเองก็ได้แต่ว่าเราถ้าเกิดเราพูดกรณีที่ว่าเรายืนเฝ้าทำงานอยู่แล้วเราก็ดับสวิตช์เองดีกว่า
ดับกดเองได้เลย
ใช่ครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาแก้นี่ให้ผมจะใช้มีวิธีแก้ให้เนี่ยที่ว่าจะแบบใช้
ค่ะ
ยางรัดนี่แหละผมใช้ยางตัวนี้
นี่จะเป็นยางนะคะ
ใช่ครับแต่เวลารัดก็ระวังนิดนึงนะครับระวังมันจะดีดโดนหน้าโดนตาประมาณนี้ครับถ้าเราไม่มั่นใจก็ใช้2เส้นเลยครับเพื่อความชัวร์
ใส่ได้สองเส้นคู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
If you stay forever,
โอเค นี่นะเหมือนเดิมครับพอนั้นเสร็จแล้วเราก็สับออโต้โอเค
ค่ะ ค่ะ
feel those places in your heart no one else can. Let me show you love.
ดูรบกวนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ คะ
I'll be right here, baby, you know it's sink or swim.
เสียงจะซอฟลงแล้ว
ก็เบาลงนะคะเสียงเมื่อกี้จะดังเลย
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นวิธีแก้ใช่ไหมคะพี่ชาติ
ใช่ครับคุณแก้บางคนบางคนแบบแก้อย่างที่บอกเวลาบางคนว่า เอาใบมีดจิกลงไปกินเยอะเงี้ยก็พอมาช่วงกลางๆไปปลายก็จะเป็นเสียงแบบตอนแรกที่ผมแก้รอบแรกมันจะดังปึ้งเนี่ยจะเป็นแล้วจะ
ค่ะ ดังเลย
เป็นเส้นเป็นคลื่นเลยครับพยายามแบบไม่ต้องเรียกว่าที่ผมบอกกินใจเย็นๆเงี้ยกินทีละน้อยๆครับ สัก2-3 รอบเนี่ยกำลังโอเคครับบางคนแบบจริงบอกใจร้อนจะเอารอบเดียวมันก็
ค่ะ
รอบเดียวมันก็จะเกิดปัญหาแบบนี้ครับแล้วก็ทำให้ใบมีดทื่อเร็วด้วยเลยด้วยใช้ได้ไม่กี่ทีก็ต้องเปลี่ยนใบมีดอีกแล้วครับ
ค่ะจะเสียงเบาลงกว่าเมื่อกี้เลย
ใช่ครับ
อันนี้นะคะลูกค้าก็จะเป็นรุ่น C9335A นะคะสำหรับเจียจานเบรกสามารถเจียได้ทางดำและดิดนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางดำ180ถึง320นะคะ แล้วก็ตัวดีด180ถึง350มิล ความเร็วรอบ 75ถึง130 ต่อนาที กำลังมอเตอร์ 1.1 กิโลวัตต์ น้ำหนักอยู่ที่ 200 ถึง 260 กิโลนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พอเราเจียแล้วหน้าข้างในจานก็จะดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ
ครับ
โอเค
แต่ถ้าให้ดีก็คืออีกสักรอบนึงกำลังสวยอีกสักรอบมันจะเป็นเส้นเล็กๆอยู่มาเส้นขึ้นคานผมบอกว่ารอบแรกเราเป็นรัดยาง
นี่ ค่ะ ค่ะ
นี่รอบอีกถ้าอีกรอบหนึ่งก็จะโอเคแล้วล่ะ
ค่ะ
ก็คือการใช้งานก็จะประมาณนี้ครับ
ค่ะแล้วพี่ช่างคะเราวิธีการรักษาล่ะคะ
มีการรักษาก็มานี่ครับ ตรงนี้มาดูชัดๆครับเนี่ยตรงนี้ก็
ค่ะ นะคะ
ตอนนี้น้ำมันของใหม่ก็คือจะเป็นที่บริษัทใช้ก็จะเป็นเขาเรียกเป็นพวกน้ำมันเกียร์หรือเฟืองท้ายพวกนี้ครับเบอร์ 90อาจจะใช้อยู่ประมาณ3
ค่ะ
ลิตรครับแต่ตอนนี้
อืม
ถ้าเกิดเราใช้งานไปเราเกิดใช้งานบ่อยๆอ่ะถ้าเกิดมีมันดำนะครับการใช้งานเนี้ยมันดำแล้วล่ะดำแล้วเราก็เปลี่ยนใส่คือเรามาถ่ายตรงนี้ครับถ่ายตรงนี้แทนแล้วก็หาเป็น
ค่ะ ค่ะ
อุปกรณ์แล้วก็ลองนิดนึงมันจะได้ไม่เลอะเทอะบนตัวเครื่องแค่นั้นเองครับก็ใช้อยู่ประมาณ3
อืม ค่ะ
ลิตร
ค่ะ
แล้วก็ส่วน พวกรางสไลด์พวกนี้ก็จะเป็นพวก
ค่ะ
จระบีอัดกันนะเพราะตรงนี้เขาจะมีเขาเรียกเป็นตัวตาลูกปืนไว้สำหรับอัดจระบีที่ลงมาในรางตัวนี้ เนี่ยลงมาในรางตัวนี้ครับเนี่ยสองตัวนี้ครับ
ค่ะ
ตัวนี้อาจจะเก็บอันนี้นึงก็คือเดี๋ยวข้างล่างมันหกเหลี่ยมถอดได้ครับเพื่อเราจะอัด
อืม
จระบีเข้าไปข้างใน เหมือนกันครับ ทั้งรางบนรางล่างเหมือนกันครับ
อันนี้ด้วยใช่ไหมคะช่างค่ะ
ใช่ครับ แต่ตัวนี้เขาอาจจะไม่มีลูกปืนมาให้ก็เป็นจระบี
ทำความสะอาด
ชโลมแล้วก็ลองหมุนเข้าหมุนออกก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็การทำความสะอาดก็คือเอาเป็นมุดกรณีที่ว่าเราใช้งานเสร็จแล้วก็หาเป็นแปรงเล็กแปรงเล็กครับปัดปัด ปัดปัดได้หรือจะใช้ลมได้แต่ถ้าเกิดใช้ลมแล้วก็ค่อนข้างระวังนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อฝุ่นละอองเหล็กเนี่ยมันเข้าตาเข้าไปมันจะ
ครอบ ค่ะ
อาจจะเกิดอันตราย
อ๋อ
ใช้เป็นแปรงปัดปัดปัดก่อนก็ได้รอบนึงอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรพวกนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มีหลักๆก็คือเป็นเรื่องน้ำมันกับพวกชุดสไลด์พวกนี้เพราะการใช้งานตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากถ้าเกิดอย่างที่ผมบอกไปทางต้นว่าถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่ว่ามีพื้นฐานโรงกลึงอยู่แล้วก็จะเขาเรียกว่าจะใช้งานง่ายเป็น feeling คล้ายๆเครื่องกลึงแต่ว่าไอ้พวกรางพวกนี้มันจะไม่ได้ไหลลื่นแบบเครื่องกลึงนะครับถ้าพวกเจอจานเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันจะตึงมือหน่อยลูกค้าบางคนที่ว่าซื้อไปไม่เข้าใจไปปรับรางหลวมเลยแบบเอาแบบลื่นๆมือทีนี้พอเราเจียมาเป็นเส้นเป็นอะไรหมดเลยเนี่ยแก้มันแก้ยากครับตัวนี้ก็คือว่าสเปคโรงงานเขามาแบบอาจจะทำให้แบบตึงมือนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็คือการทำงานก็เหมือนว่า
อืม ค่ะ
step ถ้าเกิดที่ผมบอกไปคือลูกค้าท่านใดที่ว่าเคยมีพื้นฐานโรงกลึงอยู่แล้วเงี้ยก็สามารถเข้าใจง่ายใช้งานง่ายเลยครับโอเคก็ไม่มีอะไรมากการดูแลก็มีแค่นี้ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณพี่ช่างนะคะหากลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าของเราสามารถเลือกซื้อเลือกชมได้ที่ www.ja999.com นะคะหรือว่าทักข้อความหน้าเพจได้เลยจะมีพี่เซลล์นะคะให้คำแนะนำกับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
If you